สวัสดีค่ะคุณยายเค้กสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายเคค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณยายเค้กอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ได้ยินว่าคุณยายนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันของคุณยายเค้กนี่เพิ่นสิฝันว่าจังใดได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านก็มาให้คุณยายเว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นจังใดคุณยายรอบนี้ฝันว่าจังใดเนาะค่ะ
ฮ้วย รอบนี้ก็คุณยายก็ฝัน
ค่ะ
ฝันว่าย่างไปนำทางนี่ล่ะ ย่างไปแล้วไปพ้อช้างสองหน่วย หน่วยหนึ่งก็อยู่ฝั่งทางนี้ หน่วยหนึ่งก็อยู่ฝั่งทางนี้
ค่ะ
ทางอยู่กลาง
ค่ะ
ย่างไป คนน่ะก็หลายหลายคนไปตักน้ำ น้ำมันก็ใสงามงามยายก็ย่างไปเนาะ
ค่ะ
อันนี้ยายเลยว่า เอ้า ช้างสองหน่วยมันก็ขุดเฮี้ยงกันคักแต่ยายว่าเนาะหากอยู่คนละฝั่งทางมันเสียงกันอยู่จั่งซี้ล่ะช้าง
ค่ะ ค่ะ
คนละหน่วย มันเสียงกัน
ค่ะ
บาดนี้เด็กน้อยก็ไปตักน้ำยายนั้นบ่ได้ไปตักน้ำดอกยายหาย่างย่างไปย่างไปนำทางล่ะย่างไปก็ไปพ้อช้างสองหน่วยยายก็ฝันบ่ยาวดอกไปพ้อ
เห็นเด็กน้อยนำบ่คะ
มันมีเด็กน้อยเด็กน้อยนั่นก็เล่นแซวแซวอยู่เลาะน้ำสาง
อืม ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ยช้างนี่ก็ขุดอยู่เลาะทางข้างนี่ก็อยู่เลาะทางย้านเด็กน้อยตกสางเด้ว่ะ
ค่ะ
น้ำน่ะก็ใสงามทั้งสองหน่วยน้ำสางน่ะ
ค่ะ
ใสติ่งดิ่งก็เลยส่องเบิ่งสางตัวนั้นก็มาส่องเบิ่งสางตัวนี้อู้สางตัวนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นบันไดลงไปดีเนาะว่าในความฝัน
อื
ค่ะ
ม
บัดนี้มามาสร้างตัวนี้อีกอู้จะได้จึงขุดสร้างเฮี้ยงกันไว้แท้บ่ย้านเด็กน้อยตกบ่วะ
ค่ะ
ค่ะ
ย่างไปก็ไปยืนแนมเบิ่งข้างนั้นยืนแนมเบิ่งข้างนี้
บ่ไกลกันแม่นบ่
บ่
ทางนี่เป็นทางรถแล่นได้หรือว่าคนย่าง
คนย่าง
ทางนี่น้อยเนาะ
ทางน้อยๆแต่ว่าเป็นเป็นทางคนย่าง
ค่ะ
บายายในความฝันว่ายายนี่อยู่กลางอยู่กลางทางอะนะ
ค่ะ
สร้างมันสิอยู่เสียงกันจั่งซี้ล่ะ
ต่าง
ค่ะ
ทางทางมันอยู่กลางมันมันสิเสียงกันจั่งซี้ล่ะสร้างว่าโอ๊ยจั่งใดจั่งขุดสร้างเฮี้ยงกันว่าเด็กน้อยก็ได้หลายบ่ย้านมันตกสร้างบ่ยายว่าในความฝัน
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าน้ำสางนั่นเพิ่นเพิ่นใส่ได้เบิดทั้งสองบ่
ใช้ได้เบิดทั้งสองน้ำสร้างนั่น
เป็นน้ำกินเบิดทั้งสองบ่
เป็นน้ำกินเบิดทั้งสองบ่อน้ำงาม
อืมใส
น้ำ
เลย
ใสคือน้ำทะเลนี่
โอ้
ค่ะบ้านนี้คนไปหลายๆนั่นเนาะ
น้ำ คนไปได้หลาย
แบบว่าเพิ่นเพิ่นก็แยกกันตักบ่
มันก็แยกกันตักคนละหน่วยเด็กน้อยมันพากันตัก
ค่ะ
กันยายเลยว่าโอ้ยบักหลาเอ้ยตักไอ้เด้เริ่มสิตกสางว่ะ
อืม
มันพาเอากันเอาคุตักน้ำนะคือสมัยโบราณเฮานะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันนั่น ก็เลยว่าโอ๊ะบ้านหูยายก็บ่ฝันยากดอกส่ำนี้ล่ะหูเมื่อ
ซ้ำนี่ก็หูเมื่อเลย
หูเมื่อขึ้นบัดก็เลยคิดว่าเออฝันเห็นสร้างสองหน่วยสร้างสี่สี่แล้วว่า
ค่ะ
สองสี่สี่สองสี่สั่นตัวสร้าง
ค่ะ เพราะว่าสองหน่วยเนาะ
แม่นสองหน่วย
แต่ว่าคันมีมีเล็กน้อยตักน้ำนี่ถ้าเอาเข้านี่สิเป็นตัวใดหรือว่า
สิเป็นหนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
แม่น
ค่ะ
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่กับหนึ่งสี่กับสี่สี่นี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัดหมุนเล่นอยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ
ให้หมุนเอานี่หนีเนาะ
มันก็บ่แน่เด้มันอาจสิมาหนึ่งอีกเพราะว่าบางหันมันยัง สิบหกสิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ยะ
บางท่านก็สิบ่มักเอาหนึ่งออกหน้าเอาไว้กลางก็ได้เอาไว้คอก็ได้จังซี่เนาะ
แม่น เป็นเลขหามก็ได้หนึ่งเป็นสิเป็นสี่หนึ่งสี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะให้ให้หมุนเอานี่หนีเนาะ
ให้หมุนเอาในหันล่ะ
หมุนเอาตัดเอาเนาะคุณยายเนาะ
หมุนเอาตัดเอาในหันล่ะ
หรือสิเอาสี่สองสี่หนึ่งเนาะ
อ้อ
แม่น
หมุนเอา
เพราะว่ามันเป็นสางสองหน่วยนะก็ตีเป็นว่าสี่สี่นะ
สร้างสองหน่วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีเด็กน้อยนำ
มันก็มีเด็กน้อยนำนะ
ค่ะ
ถ้า
แต่ว่าน้ำสร้างนั่นใส ติ่งหลิงเลย
โอ้น้ำสางมันใสงามแต่ว่ามันเป็นสางบ่อดินสางสมัยโบราณบ่อดินน่ะนะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ตักไปกินกันเนาะ
บ่ แต่ว่าตักไปกินกัน บ่แม่นมีปอกมีหยังคือสมัยสมัยมันเป็นสางโบราณ
อื มค่ะค่ะ
ค่ะ
สางขุดบ่อดินคือสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเอามันสองหน่วยก็เลยตีเป็นสอง
แม่น
สองสี่สี่เนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
มีเล็กหน่อยก็หนึ่งสี่สี่
แม่นมันเป็นสองหน่วยก็เลยตีเป็นสองสี่สี่หนึ่งสี่สี่ไปจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยายก็บ่ฝันยาวหรอกฝันส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ แต่ว่า เล็กหน่อยนั่นก็บ่มีผู้ใดตก
บ่บ่บ่
มันก็ตักน้ำเป็น
บ่ มันก็ตักน้ำเป็นมันก็แซวแซวอยู่ ฝันเห็นแต่เด็กน้อยเห็นบ่ยายงวดก่อนก็ฝันเห็นแต่เด็กน้อยบ่เห็นบ่แล้วมันก็มีหนึ่งมาอยู่
ค่ะงวดงวดก่อนก็ฝันเห็นเล็กหน่อยเนาะ
ค่ะ
งวดก่อนก็ฝันเด็กน้อยเล่นน้ำก็ยังว่าแซวแซวอยู่ในห้องงวดนี้ก็ฝันเห็นเด็กน้อย
ค่ะ ค่ะ เล็กหน่อยเล่นน้ำว่าฮ้อนเนาะ
อืมงวดก่อนเห็นบ่
ก็ไปเฮ็ดโทรศัพท์ยายหักซะ
เออ ไปหากดโตเลขท้ายโทรศัพท์ปัดหกสองบาทนี่
ค่ะ
เห็นบ่ซื้อหกสองมาออกหกหนึ่ง
ค่ะ สี่หกสองมาออกหกหนึ่งเนาะ
อืม
ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะ
ซื้อหกสองก็มาออกหกหนึ่ง
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าเลขมักนี่มักตัวใดแฮะ
มักบ่
ค่ะหนึ่งสี่สี่หรือว่าสองสี่สี่นะ
ฮ้วย
ตัวมัก
โตมักบ่ก็ สองสี่สี่แหล้วเพราะว่าสร้างมันสองหน่วยก็เลยสิตีเป็นสองสี่สี่
ค่ะ
ค่ะ
กับ
สองหน่วย
หนึ่งสี่สี่ก็สิมาคือเป็นได้ก็บ่รู้
ค่ะ
มันก็บ่รู้เนาะ
ค่ะ เพราะว่ากันว่ามีเด็กหน่อยเนาะ
กันว่ามันมีเด็กน้อยนะมันมีเด็กน้อยหลายอยู่รอน้ำสางยังว่า
ค่ะ
คนแซวๆยังว่า
ค่ะ
ค่ะก็แทนที่สิมีผู้ใหญ่แกมมาตักแม่นบ่มีแต่เด็กหน่อยเนาะ
กับ บ่บ่ อืมมีแต่เด็กน้อยฝันคืองวดก่อนนั่นยังว่า
ค่ะ ค่ะ
งวดก่อนก็ฝันเห็นเด็กน้อยหลายๆ
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
ขอบคุณแนวทางความฝันเนาะค่ะ ที่ให้ท่านผู้ชมเราเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายเค้กเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสองสี่สี่หนึ่งสี่สี่ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันของคุณยายเค้กเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นนำมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นสางค่ะเห็นสางสองหน่วยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะน้ำในสางนั้น ใสค่ะคุณยายเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะบาดนี้ในความฝันนั่นก็เห็นเด็กน้อยค่ะเด็กน้อยหลายคนค่ะท่านผู้ชมหุ่มตักน้ำว่าซั่นตักน้ำสางเนาะค่ะเนาะคุณยายเค้กเพิ่นก็เลยตีตัวเลขเป็นหนึ่งสี่สี่แล้วก็สองสี่สี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าสางสองหน่วยเนาะค่ะเนาะอยู่เฉียงๆกันค่ะบ่อน้ำสางเนาะค่ะเนาะเป็นน้ำสางสมัยโบราณค่ะท่านผู้ชมน้ำใสติ่งหลิงเลยคุณยายเพิ่นว่าจั่งใดก็ให้ โชคหมานกับตัวเลขของคุณยายเค้กค่ะฝันเห็นสางสองหน่วยค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าปอกก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอกก็ขอฝากช่องค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอกก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ